สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับ สำหรับคลิปที่แล้วเนี่ยผม unbox ตัวไอโทไอเหยือกดริปกาแฟดริปกาแฟนะครับ แล้วนะครับแล้วก็ชงเล่นๆดูนะครับ อ่าคราวนี้ก็ เนื่องจากตอนนั้นผมชงด้วยเครื่องไอ otto นะครับ coffee นะครับแบบนะแบบหยดเนี่ยแต่คราวเนี้ย ตอนนั้นที่ทำอ่ะมันไม่มันยังหาปริมาณที่เหมาะสมไม่ได้นะเพราะผมเพิ่งแกะลองใช้ดูอันนี้ผมก็ ลอง test ดูนะครับพักหนึ่งอ่า ว่าจะใช้เท่าไหร่ดีนะครับว่าปกติจริงๆเนี่ยเราทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้น้ำร้อนนะครับเราใช้เป็นกา กาน้ำร้อนเทลงไปแต่ผมขี้เกียจนะครับบอกง่ายๆขี้เกียจที่จะผมมีอุปกรณ์แล้วล่ะผมก็ จะมา อ่ามาผสมกันใช้งานจะได้ง่ายๆด้วยนะครับเพราะว่ามันเทเนี่ยมันขี้เกียจรอนะ มานั่งเทนั่งเทนะครับขี้เกียจมานั่งเทให้เหมือนน้ำหยดของยางครับผมก็จะใช้เครื่อง otto ตัวนี้เลยนะครับง่ายๆแต่ให้มันเหมาะสมนะครับก็คือไม่ให้มันล้นเพราะว่าถ้ามันหยด ใส่น้ำเยอะเกินไปหรือกาแฟเยอะเกินไปเนี่ยถ้ามันหยดช้ามันก็จะล้นได้นะครับอันนี้ที่ผมคิด ผมทำเองนะทดลองนะอ่านะครับ ก็ปริมาณกาแฟที่ใช้นะครับ สำหรับการชงด้วยเครื่อง otto นะครับเหยือกที่บดเครื่อง otto เนี่ยก็ใช้กาแฟอยู่หนึ่งออนนะครับกาแฟบดหนึ่งออน ไม่ใช่หนึ่งออนครับหนึ่งช็อตพูดผิดนะครับขอโทษหนึ่งช็อตช็อตผมเนี่ยแปดกรัมนะครับ เพราะว่าบางบางช้อนบางรุ่นก็จะเป็นเจ็ดกรัมบางรุ่นก็จะเป็นเก้ากรัมนะครับ ความละเอียดก็แล้วแต่เรานะครับแต่ผมผมเนื่องจากผมเป็นร้านกาแฟอยู่แล้วนะครับผมก็จะบดระดับหนึ่งเพื่อใช้กับชงกับเครื่อง espresso machine ที่เรากินกันตามร้านกาแฟสดนะครับแต่ผมก็จะบดตัวนั้นแหละเพราะผมขี้เกียจไปตั้งเครื่องใหม่ ครับเทใส่นะครับเทใส่อย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็วางไป สำหรับน้ำนะครับ น้ำ น้ำนะครับเราใช้อยู่ที่สามขีดนะครับ ถ้าใช้มากกว่านี้เนี่ยมันจะหยดเข้ามาเยอะเกินไปแล้วมันจะล้นได้นะครับ อ่าเราใช้ประมาณสามขีด กาแฟก็เช่นกันนะครับ เพราะในคลิปที่แล้วเดี๋ยวถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะผมก็ต้องคอยเปิดเปิดปิดอันนี้คือถ้าผมตั้งอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็จะเปิด อ่าเปิดสวิตช์ทีเดียวนะครับ ผมก็รออย่างเดียวเลย เปิดสวิตช์ปึ๊บ แล้วคราวนี้ก็คือถ้าทำอย่างนี้ก็จะ ก็จะรอทีเดียวนะครับรอจน อ่ามันต้มมันต้มปุ๊บมันก็จะหยดน้ำลงมานะครับแทนที่เราจะใช้กาน้ำเนี่ยเราก็ใช้เครื่องไอ้เนี่ย otto เนี่ยครับปล่อยมันหยด อ่ามันหยดปุ๊บ เราก็รอนะครับมันก็จะเหมือนเหมือนกาแฟดริปอะครับอ่าที่จะไปเอากาน้ำร้อนเทแล้วก็เอาเครื่อง otto เนี่ยมันหยดหยดให้เลย อารมณ์ประมาณชงอัตโนมัตินะครับ อ่าแต่มันก็จะไม่มีการหมุนให้นะครับปึ๊บถ้าอยากหมุนก็ให้ได้บรรยากาศหมุนก็หมุนเองแล้วกันนะครับอย่างนี้ <laughs> แต่ผมก็เอาไอเดียผมก็คือวางไว้เฉยๆอย่างนี้แหละครับเดี๋ยวคุณก็ได้กินกาแฟดริป แบบไม่ต้องไป คอยเทน้ำร้อนนะครับรอรอ อ่า รอไปเรื่อยๆนะครับแต่ไม่นานเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัว otto เนี่ยมันหยด น้ำค่อนข้างเร็ว เร็วพอสมควรนะครับ เออแต่บางคนถามมันไม่ไม่ใช่ของมันของมันเนี่ย ของมันเนี่ยผมว่ามันหยดเร็วไปหน่อยนะของตัวที่ติดมากับเครื่องเลยเนี่ยมันหยดเร็วไป ครับถ้าอย่างตัวที่ติดมากับเครื่อง otto เนี่ยมันจะเป็นทรงนี้ อ่าตะแกรงมันจะเป็นตะข่าย จะใส่ได้เยอะกว่านะครับสองเท่านะน้ำก็จะใส่ได้มากกว่าแต่คราวนี้ผมว่ารู้สึกผมก็คือมันมันหยดเร็วไปหน่อยหยดเร็วไปนิดนึงถ้าเทียบกับไอตัวของไอ ตัวไอโถดริปตัวนี้นะครับตัวแล้วว่าตัวกรองมันเป็นสแตนเลสความทนมันก็จะดูดีกว่านะครับอย่างเงี้ยมันจะเป็น เหมือน ผ้าเหมือนอะไรนะผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน นะครับมันก็จะ กลัวมันจะขาดนะครับอ่า อันนี้เราก็อ่ามันจะหยดช้ากว่า ช้ากว่าเราก็เลยต้องใส่ประมาณหนึ่งช็อตนะครับ สรุปง่ายๆก็คือใส่แค่หนึ่งช็อตนะครับแล้วก็ใส่น้ำสามขีดแค่นี้ครับเราก็ไม่ต้องมานั่งรอไม่ต้องมาคอยหยดนะครับเราไม่ต้องมาคอยดูด้วยว่ามันล้นเปล่าแค่นี้ปล่อยไป อ่าปล่อยไปถ้ามากกว่านี้บางทีจังหวะที่มัน น้ำมันหยด อ่าน้ำมันยังค่อยๆซึมลงไปเนี่ย มันอาจจะล้นออกมาได้นะครับ แค่นี้นะครับปล่อยไปแล้วก็รอพักหนึ่งแล้วอีกข้อดีของเครื่องนี้ก็คือมันอุ่นกาแฟเราด้วยนะครับ ตรงถาดด้านล่างเนี่ยมันอุ่นกาแฟอยู่แล้ว ก็คือพอมันหยดเสร็จเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้ยังไม่ได้ทานหน้าตอนนั้นเลยเนี่ยกาแฟก็ยังถูกอุ่นอยู่นะครับถ้าเรายังไม่ถ้าเรายังไม่ปิดสวิตช์ของเครื่อง ไอ้เครื่องชงกาแฟนะครับของไอ้เครื่องชงกาแฟ otto เนี่ยเราปิดสวิตช์มันก็ยังอุ่นให้เราตลอด ก็คือตอนเนี้ยน้ำมันหยดหมดแล้วน้ำหมดก็หมดจบครับมันก็จะไม่หยดน้ำแล้ว อ่าไอ้ตัวนี้ก็ค่อยๆหยดลงมา แต่เครื่องก็ยังอุ่นอยู่นะครับปั๊บคราวนี้ถ้าเราอยากกินเมื่อไหร่เราก็ ค่อยมาทานได้นะครับ ก็รอต้องรออีกนิดนึงนะครับใกล้จะหยดหมดแล้ว อ่านะครับหลังจากที่อ่ารอแป๊บหนึ่งนะครับมันก็หยดพอมันหยดเดี๋ยวมันก็มันกาแฟดริปอะครับหยดเรียบร้อยแล้วก็ปิดสวิตช์ ตัวนี้นะครับถ้าใครยังไม่ ถ้าใครอยากให้มันอุ่นอยู่นะครับระวังก็วางไว้นะครับมันมีปัญหาแล้วก็ไอ้ดึงนี้ออกนะครับ อ่า แค่นี้นะครับเราก็จะได้ กาแฟดริปที่ชงด้วยเครื่อง otto นะครับอ่าเราก็ ชงกินตามที่ใจชอบเลยนะครับ บางคน ชอบรสชาติกาแฟแบบนี้นะครับก็เท ชงกินได้เลยนะครับถ้าใครอยากจะ อ่ากินขมกินไม่อาจจะขมไปก็เติมน้ำตาลเติมนมสดนมข้นหวานอะไรอันนี้ก็แล้วแต่ ชอบใจกันเลยนะครับไม่ว่ากันเพราะว่าการทานกาแฟแต่ละท่านก็ มีรสนิยมการทานไม่เหมือนกันนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบกันแค่นี้นะครับผม ผมว่าคงมีความสุขในการทานกาแฟกัน สวัสดีครับผม